สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเดินทางสู่ความเป็นแม่กันนะคะ ผ่านมุมมองจากบทความที่ชื่อว่า บทกวีแด่แม่มือใหม่ คืออ่านแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้มองแค่ภาพสวยๆอย่างเดียว แต่ลงลึกไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่ ทั้งลึกซึ้งแล้วก็ท้าทายมากๆในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเลยค่ะ
ครับ บทความนี้ให้ภาพที่ค่อนข้างสมจริงมากนะครับ เราจะมาดูกันว่าผู้เขียนเขาถ่ายทอดประสบการณ์ ทั้งเรื่องร่างกาย จิตใจ แล้วก็บทบาทในสังคมที่เปลี่ยนไปของการเป็นคุณแม่มือใหม่ ไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คือบทความเริ่มต้นได้น่าสนใจมากว่าการเป็นแม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องทางชีววิทยาเฉยๆ แต่มันเป็นการเดินทางของหัวใจของจิตวิญญาณเลย เขาใช้คำว่าบทพิสูจน์รักแท้ด้วยนะคะ มันมีความหมายพิเศษยังไงคะตรงนี้
ครับ ประเด็นสำคัญที่ผู้เขียนเขาเน้นก็คือ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะได้เห็นหน้าลูกด้วยซ้ำครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้ว่ามีชีวิตน้อยๆ เกิดขึ้น คือไม่ใช่แค่ร่างกายที่เปลี่ยนไป แบบอาการแพ้ท้อง น้ำหนักขึ้น อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงข้างในที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ ทั้งความกังวล ความหวัง หรืออารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนง่าย ซึ่งบทความเขามองว่านี่เป็นการยอมรับภาระ ความเสียสละโดยไม่มีเงื่อนไขเลย เพื่อชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดมาครับ
อ๋อค่ะ แล้วพอมาถึงจุดสำคัญมากๆ คือวันคลอด อันนี้ในบทความก็ได้ไม่ได้พูดถึงแค่ความสุขอย่างเดียวนะคะ แต่พูดถึงความรู้สึกที่แบบ ซับซ้อนมากๆเลย มีทั้งเจ็บปวด มีทั้งกลัว ตื่นเต้น จนกระทั่งวินาทีที่ได้ยินเสียงลูกร้องครั้งแรกเหมือนทุกอย่างมันคลี่คลายตรงนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่สิ่งที่บทความชี้ให้เห็นตามมาเลยก็คือว่า หลังช่วงเวลาที่เหมือนปาฏิหาริย์ตรงนั้นนะครับ โลกความจริงของคุณแม่มือใหม่ ก็เริ่มต้นทันทีครับ จากเดิมที่อาจจะมีเวลาส่วนตัว บทความนี้บรรยายภาพชัดเจนเลยว่า โลกทั้งใบเหมือนจะหมุนรอบตัวลูกน้อยไปเลย การดูแลตลอด 24 ชั่วโมงกลายเป็นเรื่องปกติ ทั้งให้นม เปลี่ยนผ้าอ้อม กล่อมนอน คือมันเป็นภารกิจต่อเนื่องที่แทบไม่มีเวลาหยุดพักเลยครับ
มีการเปรียบเทียบในบทความที่ ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ คือเขาบอกว่าแม่มือใหม่เหมือนต้องสวมหมวกหลายใบ เป็นทั้งพยาบาล นักโภชนาการ นักจิตวิทยา หรือแม้กระทั่งครูคนแรกให้ลูก ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกับความเหนื่อยล้า การนอนไม่พอ แล้วที่สำคัญคือบทความย้ำว่า นี่เป็นบทบาทที่ ไม่มีใครเคยเทรนมาก่อนเลย
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่บทความเขาขุดลึกลงไปถึงความท้าทายที่อาจจะมองไม่เห็นจากข้างนอกนะครับ คือเบื้องหลังรอยยิ้ม หรือภาพที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบเนี่ย อาจจะมีความเหนื่อยล้า มีน้ำตา หรือมีคำถามในใจที่บทความสะท้อนออกมา เช่นแบบ ฉันดีพอหรือยัง ฉันกำลังทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ยังพูดถึงสิ่งที่แม่หลายคนต้องเจอ อย่างภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือแม้แต่แรงกดดันจากคนรอบข้าง เช่นคำแนะนำต่างๆ หรือบางทีก็เป็นคำวิจารณ์เรื่องวิธีการเลี้ยงดู ตั้งแต่เรื่องนมแม่ไปจนถึงเรื่องรูปร่างที่เปลี่ยนไปก็มีครับ
อืม ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะ แต่ถึงจะถ่ายทอดความยากลำบากต่างๆ นานาเนี่ย ก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างอยู่นะคะ บทความนี้เขายกย่องความเข้มแข็งของผู้หญิงในบทบาทนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ บทความชื่นชมในความกล้าหาญความอดทน แล้วก็ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ คือถึงแม้ในวันที่รู้สึกท้อหรือเหนื่อยมากๆเนี่ย แต่สัญชาตญาณเป็นแม่ก็ยังผลักดันให้ก้าวต่อไปเพื่อลูกเสมอ สิ่งสำคัญที่ผู้เขียนเขาย้ำเตือนก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นแม่ที่ดีที่สุดตามมาตรฐานของสังคมอะไรขนาดนั้น แค่เป็นแม่ของลูกในแบบที่ดีที่สุดของตัวเองก็พอแล้ว บทความยังให้กำลังใจด้วยครับว่า การรู้สึกเหนื่อยหรือทำผิดพลาดบ้างเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ สิ่งสำคัญคือการให้อภัยตัวเอง แล้วก็รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ที่รู้สึกแบบนี้
แล้วรางวัลของการเดินทางที่ค่อนข้างยากลำบากนี้ คืออะไรคะ ในมุมมองของบทความ
ครับแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ แต่บทความก็ปิดท้ายด้วยภาพที่อบอุ่นมากๆครับ รางวัลที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่สิ่งของอะไรเลย แต่คือความผูกพัน ความรัก แล้วก็ช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ ที่มีความหมาย เช่น การได้กอดลูก การสบตากับเขา หรือการได้เห็นรอยยิ้มแรกของลูก ผู้เขียนเขามองว่าสิ่งเหล่านี้มันคือปาฏิหาริย์ในชีวิตประจำวัน ที่ทำให้ความเหนื่อยทั้งหมดมันคุ้มค่าครับ เป็นความสุขที่ลึกซึ้งจริง ๆ
โอ้โห พอได้เจาะลึกแบบนี้แล้ว เห็นภาพเลยค่ะว่า บทความบทกวีแด่แม่มือใหม่นี้นำเสนอภาพความเป็นแม่ที่ซับซ้อน แต่ก็งดงามแล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของใครคนหนึ่ง แต่สะท้อนประสบการณ์ร่วมของผู้หญิงหลายๆ คนเลย
ใช่ครับ เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการให้ การปรับตัวความรักที่ยิ่งใหญ่ และก็แน่นอน ความท้าทายมากมาย แต่ก็เผยให้เห็นถึงความเข้มแข็งอันน่าทึ่ง ที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวตนของผู้เป็นแม่จริง ๆ ครับ
เป็นเรื่องราวที่ให้แง่คิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ ดิฉันก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากความเข้าใจหรือคำชื่นชมที่เรามักจะมอบให้กับคุณแม่มือใหม่แล้วเนี่ย มันมีอะไรอีกบ้างที่เป็นรูปธรรม ที่สังคมหรือคนรอบข้างอย่างเราๆเนี่ยพอจะหยิบยื่นให้ได้ เพื่อจะช่วยให้การเดินทางบทใหม่ที่สำคัญมากๆบทนี้ของพวกเขาราบรื่นขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นได้บ้าง ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะ